ตกเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้เลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มแม็ควีรคณิศร์หลังชาวเน็ตขุดคลิปเก่าสัมภาษณ์เบื้องหลังละครเรื่องมักกะลีที่รักที่แม็คได้เล่นคู่กับสาวหลิงหลิงสิริรักษ์ที่ออนแอร์ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยบางช่วงบางตอนด้านแม็คได้จับลูบแขนของหลิงหลิงและใช้สายตามองแนวลวนลามอีกทั้งยังพูดในเชิงที่ไม่เหมาะสมว่าถ้าสมจริงคุณต้องไม่ใส่เกาะอกดิเก่งจริงต้องไม่ใส่เกาะอกสิทั้งนี้ฝ่ายหญิงยังเผยถึงการร่วมงานอีกว่าใหม่มากๆไม่รู้เป็นความโชคดีหรือความไม่โชคดีก็ไม่รู้ที่เธอได้เป็นพระเอกคนแรกของฉันอันนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายละกันท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมต่างมองว่าสิ่งที่หนุ่มแม็คทำเนี่ยเป็นสิ่งที่คุกคามทางเพศและมีลักษณะเชิงลวนลามทั้งกิริยาท่าทางคำพูด